ฆ่าไอ้เคให้ได้อะมันก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำเร็จแล้ว
แล้วทำไมต้องลุมกูกันคนเดียวเนี่ย
โอเค
เฮ้ยแล้วผีเอาอะไรมาวะ
ฮะ
เออผีเอาอะไรมา
ผีเอาตัวและหัวใจมาสู้พี่เคโดยเฉพาะวันนี้
มันไม่
เดี๋ยวทำไมต้องเป็นกูเดี๋ยวกูบอสของ Game เหรอฮะ ลุมกูจัง
แกะขนมรอเลยเนี่ย
Uke-Uke นี่เป็น MVP เลย
ใช่พี่เต้แกะขนมกินไปเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ฆ่าพี่ผมจะฆ่าพี่เค
โอ้หมอก โอ้ดูหมอกดิ
ใครอยู่ข้างหน้าวะ
อยู่กัน3คนเลยเนี่ย
ฮะ
เออวะ
พวก
อยู่
ติดตรงนี้
อ้าว
สี่จ้า
เจ้าพร้อมหรือยัง
โอ้ผีร้องหน
เอ้ยมันอยู่กัน
ครบ
ผีคณะสงฆ์
โอ้โห
พร้อมจะออกบิณฑบาตแล้ว
บินว่า
ผีอะไรวะ
คณะสงฆ์
คณะสงฆ์
ไปบิณฑบาตที่อื่นกูเป็นคนคิด
ไอติมเหรอ
นี่ว่าพวกเองนั้นอยู่ที่ไหนกัน
รู้สึกว่าหมอกมันเริ่มเกะกะลูกหูลูกตาแล้วว่ะ
อืม
มอง
แม่งหาที่ปั่นไฟไม่เจอ
เอาออกได้ไหม
ดูเสาอ่ะหาดูเสาเฮ้ยเจอเสาแล้ว
ไป ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เขาเจอเสา
ไม่เป็น
นี่ไงนี่ไง
นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอเสาแล้วรูดรูดรูด
ไหนแล้ว นี่
รูด
ดู
ช่วยกันรูดแล้วช่วยกันรูด
เอา
ลุกเป็นบัตรเครดิต
เข้าไปได้เข้าไปได้ เอาหายไปไหนคนหนึ่ง
เฮ้ยเสียดายไม่ได้เอาลีเดอร์มาเอ้า
จ้า
อ้าว
กูหลบอยู่ตรงนี้แหละ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยมันไม่เดินมาไม่เดินมาซ่อมต่อเลยเอ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วแตกกระเจิง
เฮ้ยเอ้ยเดินติดกันทำไม
เอานี่เราเห็นใครแล้วเนี่ย
โอ้โหไป
ป้องปิ้งป้องปิ้ง ป้องปิ้ง
เขาอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ย
ไปไหนกันนะจ๊ะนี่ใครเนี่ย
ใครก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดินเดินเดิน
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเฉยเลย
อุ้ย อุ้ย
ไอ้เลว
เรียบร้อยโอ้โหตายไหมล่ะ
เขาไปตีกันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห ฟาดไปทันทีพี่เต้
ใครแม่งบังกูกระโดดเมื่อกี้
มันกระโดดได้คนเดียว
ผีไปแล้ว
มันกระโดดได้คนเดียวพี่
เมื่อกี้อะไรอะเต้อะ
ถอนเลย
จะ
โดดไม่ไป
อาเต้โดนหิ้วไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เกือบดิ
ทางนี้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 
อันทางนั้นเหรอ
อันนี้มี
โอเคเขาส่งสัญญาณให้เราไป แต่เราไม่ไป
ไหน
เดี๋ยว
ไปเถอะ
ไปเถอะ
ไอ้มันมีของดีตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังคนหรือเปล่าวะเมื่อกี้เห็นวิ่งผ่าน
ไหน
ไม่มีใครตัวอะไรอยู่แถวนี้
เดี๋ยวนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีการบอกกันด้วยว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้
skill ไม่โอ้ยชิบหายขอโทษ
เวเลว
บอกว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้จริงเหรอนั่นน่ะจริงเหรอนั่นน่ะ
เอ๊ะไม่เดินมา
เฮ้ย จะเสร็จแล้วตรงนี้จะเสร็จแล้วเรารีบซ่อมสับเครื่อง
อุ้ยอุ้ยเอ้ยเดินมามันเดินมามันเดินมาหนีหนีหนี
เฮ้ย นี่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 
ระเบิด
เฮ้ย เยอะเหลือเกินกูไม่รู้จะไปทางไหนแทนนะเนี่ย
skill แมวมันเตือน
skill แมว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าเลย
อีกแล้ว
มันอยู่ตรงรถเมล์มันอยู่ตรงรถเหลือง
เดี๋ยวมีการบอกอย่างนี้ด้วยเหรอ
มาเล่นกันเถอะ เห็น
ผีมันอยู่ตรงรถเหลือง
ไปเร็วไปเร็วกูโดนแล้วไอ้เย้ยชิบหาย
ทำไมพี่เต้ต้องคนแรกอีกแล้วล่ะ
ไหน
เอ้า
พี่เต้ไปไหน
<laughs>
ไหนมึงจะฆ่าเค้กก่อน
คิวเป็นกล้วยเลย
เป็นแผนหักหลัง
แผนหัก
ดีมากไอทำดีมาก
หลังหัก
หักหลัง
นั่นโดนแขวนไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อย
ใครช่วยกูเลย
ไม่ช่วยเว้ย
เคเพื่อนรัก
กูไม่รักมึงตายที่เลี้ยวอ่ะ
เพิ่งมารักก็ตอนนี้เหรอฮัลโหล
เพื่อนรัก
มันรักอะไรกันตอนนี้
เพื่อนรัก
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
มารักทำไมตอนนี้ กูเห็นผีวิ่งเบียบเบียบ ผียายามดิวะผี
จุ๊บจุ๊บไปไหนล่ะ ไปนะ
ไปไหนล่ะนี่ไง
เพื่อนรัก
เพื่อนรักไปไหนล่ะเพื่อนรักเพื่อนรักไปไหน
เอาไอ้ ไม่มึงหายไปไหนมึงหายไปไหนมึง
ไปไหน
ไม่ต้องโดนกูด้วยเหรอ
ไปไหนล่ะ
ตีไปเร็ว
เพื่อนรักเผ็ดแล้วเพื่อนรัก
ไปไหน ฮัลโหล
โอเคแสดงว่าภารกิจหลอกล่อผมสำเร็จ
ต้องทำ
โอเค
อ้า
ดีมาก thank you very good เพื่อนรักทุกคน
ว
แล้วใส่หนวดมาเหมือนกันด้วยนะแหม
ใส่หนวด
ใส่หนวดมาเป็นจุลศิษย์เลยเดี๋ยว
เราจะซ่อมแบบไม่ระเบิด
ว่าหาเครื่องปั่นไม่เจอแล้วอะ
ทุกคนเพนเร็วทุกคนเพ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 น
เฮ้ยเฮ้ย เห็นกูไหมใช่ไหมมึงเห็นกูใช่ไหมอีดอก
เห็น
มา
มึงเห็น
เครื่องปั่นแล้ว
นี่มานี่มึงใช่ไหมก่อนมึงใช่ไหมนั่นน่ะ
ไม่ใช่กู
ใครหัวฟูอะพี่วอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่กู สตาร์ทไปอีก
มันจังหวะดีเหลือเกินถีบแม่งเลยมานี่สิ
เรียบร้อย
รอให้อยู่รอให้อยู่รอให้อยู่
เฮ้ย
เอ้ามันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ปังเป้งปังเป้ง
ไอ้รีบซ่อมมี2เครื่องเอง เราต้องรอดสิ
ไอเน็ตกากวะ
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
ต้องรอดสิ
มันบิงบิงอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนั่นใครนั่นน่ะ
กูอีกแล้วเหรอ
นั่นอุ้ย
ใครเหรอ
นั่นใครมิสว่า
โอ้ยมัวแต่หัวเราะ
มึงเล่นแสบมากมึงโดน
มีสอง
มัวแต่หัวเราะปุ้งปังเลย
คุณลืมกด spacebar ชิบหาย
อะไรเหรอไอ้ ไม่นึกว่าจะเจอกันเร็วนะ
อ้าว
โอ้ยเรียบร้อย พร้อมตายแล้ว
นี่ไอ้กอนมันไม่เคยโดนแขวนนี่หว่า
กรีดร้องสิกรีดร้อง
เกือบไม่ทัน
กอนอยู่อย่างนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปช่วย
อุ้ยอุ้ย
พี่วอบ
อย่าคิดว่ากูไม่เห็นอย่าคิดว่ากูไม่เห็นไอ้อย่าคิดว่ากูไม่เห็น
มันเร็วอันเนี้ยมันเร็ว
โอ
ไปแล้ว
้
โอ้โห
<laughs> กูไปแล้ว
ระเบิดเป็นอย่างนี้นี่ไปดีกว่า
ไอ้
ระเบิดกับตอร์ปิโดเลย
ไม่ต้องหันมามองทางกู
ไอ้มึงอย่ายามดิ
ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว
อะไรนะ
ไอ้ ไอ้อย่าเฝ้าดิไอ้
อะไรไม่ได้เฝ้าอะไรเลย
กูเห็นนะ
อ้าว
คือมึงหันมาหากูทำไมถ้ามึงไม่เบ้า
แสดงว่าอยู่แถวนี้สินะ
เปล่ากูมี skill แมว
อ๋อไม่หมาย
อืม
ถึงพี่เต้สิหมายถึงพี่เค ไม่รู้แหละค่ายกรได้เลยกูเอาละวันนี้ กูเห็นนะเมื่อกี้ใคร
เอาแล้วโอ้ย
เสียงร้อง
เสียง
ใครนั่นน่ะใคร
ไอ้
โดน
เอนั่นใคร
ใครเหรอโอ้โห
ก็ไอ้ไอ้อะทำมีไอ้
นั่นใครนั่น
ว้า คุณแปน
ใคร นั่นใครเดี๋ยวนั่นใคร เฮ้ย
บ๊ายบายทุกคน
ตกลงนั่นตกลงนั่นใคร
ตายเลย
โอเค I'm healing
ไอ้
ไอ้วะเดี๋ยว้
กูไปแล ว
อ้าวเชโดนอยู่ไหนเนี่ย
เคสหนีอยู่
นะนี่ใคร
เชหนีอยู่
กูดิส
ซ่อมไปครึ่งนึงซ่อมไปครึ่งนึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอทางออกเว้ย
แต่ทางออกมันต้องเหลือคนเดียว
แม่ง
มันถึงจะลงได้
โอ้
เจอแล้วเจอแล้วเจอทางออกแล้วที่หนึ่ง เดี๋ยวบอก
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดไปได้
ไม่เปิดไม่ได้มันต้องเหลือคนเดียวมันต้องเหลือคนเดียว
ก่อนได้ก่อนใจแล้ววันนี้
โอเคกูรอดจาก AI แล้ว
ถือว่าคราวนี้กูได้เปรียบแล้วกูเจอโทษแล้ว ใครตายเดี๋ยวกู
โอ้โห
พี่เตรียมลงใช่ไหม
บอกเลย
เตรียมลง
เฮ้ยเราต้องรีบซ่อม
ว้า ไอ้
ต้องเป็น
ไอ้อะ
<chuckles>
โอ๊ยไอ้
ไปไหน
ได้เปรียบได้เปรียบ
ไปไหน
ได้เปรียบโดน
จะไปไหนพี่จะไปไหน
ไม่เอาไอ้พี่ไม่ไปไอ้
โอ้โห อ้าวเปิดโอ
แอบไปยืนแอบ
้
ไม่รู้แหละวันนี้พี่เคต้องตาย
ไอ้อะ
อ้าว
เออ
เดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้นับอะไร
โอ้ยคณะสงฆ์ขอบิณฑบาตนี่ฟาดตะกี้
โอ้ยไอ้ช่วยกูด้วยสองคนมันยืนอะไรทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น
ไอเอา เบิร์กนี่มันคุ้นๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ
พี่อยากให้เราไปช่วยไหม
ใครรักพี่ใครรักพี่ใครรักพี่พี่พีมาช่วย
ไอ
มา
หน่อยเร็ว
พี่วอปปะเราเข้าวาร์ปกันเลย
มาเข้าวาร์ปแล้วลาก่อนพีเจอกันใหม่
เดี๋ยว
คลิปหน้า <chuckles>
โอ้ยไม่มีใครมาช่วยจริงเหรอ
ไม่มีอ่ะไปแล้ว
เต้ระวัง
มากเลย
พี่พีผู้โดนทอดทิ้ง
เต้มันอยู่ตรงรถข้างหน้า ข้างหน้านั่นเห็นไหมมันหายตัวอยู่มันอยู่หน้ากู เฮ้ยอย่าเฝ้าดิ
ความสามารถ
เฮ้ยเฮ้ยบนเฝ้าด้วยว่ะ <chuckles>
เอ้ยอีกคนนึงอะมาช่วยเร็ว
ไปไหนไปไหน ไปไหนล่ะไปไหน
เออไว้ไปแล้ว พี่วอฟ
ไม่ทัน
ไปไหน
ไม่ทัน
เต้เต้เร็วเต้เต้กูตายแล้วเต้ไม่ต้องช่วยกูแล้ว
เร็วเต้
เออกูมาช่วยไม่ทันว่ะกู
เร็ว
พี่เอง
เห็นแล้ว
it's me
โอ้โหที่แขวนอยู่นี่ด้วย
นี่แหละครับความเซียนเซียนมา
ใครดีไม่รอดนะไอ้รูลงมันอยู่ตรงไอ้นี่นะในบ้านในบ้าน
เฮียวอปกรีดร้องเฮียกรีดร้อง
ทางลับอยู่ในบ้าน
เนี่ยกินแล้ว ออกไม่ได้ด้วย
ใครจะเข้าอ่ะ
กรีดร้องกรีดร้อง
เต้ทางลับอยู่ในบ้าน
โอ้โห
ไม่มันต้องบูชายันก่อน
แล้ว
มันต้องโดนบูชายันตายก่อน พี่
อย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดพี่บ๊อบอยากให้ประตูเปิดต้องพี่บ๊อบต้องดิ้นให้ตาย
จริงป่ะ
นั่นแหละ <laughs> แต่ก็ห้ามกด spacebar ด้วย
โอ้โห มาแล้วสเปครัวๆเลย
เฮ้ยหลังกู
นี่การไม่ให้พี่เต้รอดใช่ไหม
ใช่กันไม่ให้รอดเต้ไม่ต้องตายนะ
<laughs> ต้องตายหมด
โอเคได้เลย
ไปประตูข้างหน้าดิประตูข้างหน้าด้านซ้ายด้านซ้ายนั่นแหละนั่นแหละออกประตูไปเลย
<laughs>
เอาไปเลยพี่วอบตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องสนใจ
<laughs> วิ่งกลับไปไม่ทันหรอก
กูเห็นแล้ว กูรอดชีวิต
อยู่ไหนวะ
ต่อไปตาพี่วอบเนาะ
เออ
เต้กูว่าแล้ว
เออ
ว่าแล้ว อุ้ยพี่วอปเพื่อนสงสาร
ผีแม่งเฝ้าชิบหาย
เออผีแม่งเฝ้า
เรียบร้อย อุ้ยวันนี้คิวไป3คนเลยอะ
ผีแม่ง ฝีแม่งเฝ้า
ภารกิจเราสำเร็จครับเราฆ่าพี่เกได้
แต่ประเด็นคือสงสัยแต่ประเด็นคือโอ้ไอ้แม่งดักหน้าดักหลังเลยขนาดไปหลบตรงนู้นตรงนี้แม่งก็ยังเจอไม่เหมือนคนอื่น <laughs> ไม่ให้เราแอน
ไปเราพร้อมไปดูไดโนเสาร์กันหรือยังทุกคน
รอบนี้ห้ามให้พี่วอฟฆ่าเด็ดขาด
บลูใจเย็นบลูมันชื่ออะไรนะอีไดโนเสาร์
โอ้โห
บูไง
เอาบ
ก็ถูกแล้วไง
ลูใจเย็นหน้าเหมือนมากเลยนะเนี่ยผมอยากเอารูปอีกรูปอีกครั้งหนึ่งให้มาดูมากเลยแม่งเหมือน
บู บู ว่า
โอ้
มาก
จะชื่อบูโตต้านี่มีหมอกกับพื้นที่มืด
โห
ดอกกุหลาบด้วยนะให้ดอกกุหลาบ
เยี่ยม
แกล้งพี่วอบเขาสายตาไม่ค่อยดีแล้ว
เออเอา
แกง รุ่นนี้แก่ๆ
<laughs> มาดูนะว่าด่านมันจะมืดขนาดไหน
ซะงั้นน่ะ
ดูว่ามันจะมืด
ครีครีครุครุครุ
ที่รับมือจริงหรือเปล่า พี่วอปต้องจัดแล้วพี่วอป อย่าทำให้อายเด็กนะ
จัดอะไรวะ
สายตาอย่าพลามัวนะพี่ต้องแบบฆ่าให้ได้หมดเลยนะระดับพี่เนี่ย ระดับพี่นี่แบบต้องโหดแล้วนะ
อือหือ นั่นนี่ถ้าฆ่าไม่ได้สักคนนี่
โอ้โหดูมืดมาก
เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาบอกมันมีสุภาษิตอะไรเสียอะไรนะเสียชาติอะไรนะนั่นนะ
โอ้โห
โอ้
แรงอะ
บอกได้แค่นี้เองเหรอ
เดี๋ยวนะแล้วคือมาเกิดที่เดียวกันคิดว่าชุดแฟนซีนี่ใครเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
คนนี้คือใครเนี่ย
แจ๊ะ
ไม่เจอเครื่องเลยไหนวะเครื่อง
เฮ้ยผีโอ้โหผีลำซิ่ง
ผีลำซิ่งเหรอ
ผีได้เกียวผีได้เกียว
เป็นภาคอีสานมาจากอีสาน
แหวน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 อยู่ตรงไหนวะ
พี่อย่ามาลำซิ่งแถวนี้ที่นี่ไม่ใช่อีสานพี่
ห้ามระเบิดนะห้ามระเบิดนะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่นี่ LA 101
เอ้ยเดินมาทางนี้ด้วยว่ะ เดินมาทางนี้ว่ะโอ้ย
ใครระเบิดวะ
ไม่เดิน
ห้ามระเบิดนะห้ามระเบิด
ท่อไปติดท่อบึ้มไง
มาเร็ว
เฮ้ยมาแล้ว
เด็กแว้นมายังเด็กแว้นมายัง
มาแล้ว
ยังตรงฝั่งพี่ยังไม่เห็น
อุ้ยใกล้แล้วเนี่ยเร็วๆ
เร็วเร็วรีบซ่อมเร็วเร็ว
มาแล้ว
มาแล้ว
ไปเลย
ซิ่งแล้วลำซิ่งมาชิบหายแล้วลำซิ่งมา
เข้าห้องชิบหายแล้ว
รู้สึกฝั่งนั้นวิ่งมา
เฮ้ยไม่โดน
ลำซิ่งมาลำซิ่งมา ลำซิ่งมาว่ะ ลำซิ่งมา พี่อย่ามาพี่อย่ามาแถวนี้
ลำซิ่งมา แล้วนี่ใครวะเนี่ย
ลำซิ่งมา
พี่บ๊อบอย่า
พี่บ๊อบอย่านะพี่
อืม
ผมมีลูกมีเมียแล้วกรใช่ไหมกร
เออไม่มึงใจเย็นนะใจเย็นนะเรามีเมียแล้ว
ไหนวะพี่วอฟไหนวะ
โอเคเราจะเล่นอย่างนี้ <coughs>
มึงอย่าล้อหมากูก็พอ
พี่บ๊อบอย่าพี่
หาอะไรเหรอ
พี่บ๊อบตามพี่ทำไม
เดี๋ยวนะพี่วอบ เราเพื่อนไอเราพี่น้องกันเรานับถือกันพี่
เสร็จแล้วเครื่องนึง
โอ้ย มาตี
นับถือกัน
ไล่ตีกันอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อุ้ยเสียแล้วโอ้
เออ
ไปทางอื่นแล้ว โชคดีนะไอ
บายบายพี่
เฮ้ยเราต้องเล่นแบบเงียบๆเว้ยมันจะแบบขลังมาก
ขังมาก
ขัง
เต้เต้ทำอะไรอยู่ตรงรถอ่ะ
อย่าบอกเขาดิ
เราไม่บอกเขาด้วยนะตายตาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถามหน่อยไอ้เครื่องขาวๆนี่คืออะไรวะกล่องขาวอะ
อ่ะของเขา
กล่องขาว
ซ้ำเร็วปะ
ไหนไหน
มันไม่นี่เปล่ามันเปิด
อ๋อทูบ็อกเออซ่อมเร็วแล้วก็สามารถทำลายที่แขวนได้
ใช่ใช่
เฮ้ยเก็บไว้ทำลายที่แขนนี่ไงพี่วอบลองมาแขนผมดิ
อ้าวอ้าวติดติดติด
ไปละ ไปละ กำลังนั่งปั่นเลยพี่มา
อุ้ย
พี่วอบมา
นั่งปั่นนั่งปั่นเลย
ใครวิ่งอยู่แถวนี้เห็นแวบ
ไม่ใช่ผมนะ
โอ้
จริง
โอ้โอ้
หัวใจเต้นแรง
ๆโหแม่ง
หน้าแดงทุกที
เดี๋ยวนะ ใช่ใครอยู่บนบ้านอ่ะบอกผมได้
ใจ
พี่
เธอ
ว้า ตกใจ
ก่อนอยู่บนบ้านหรือเปล่าก่อน
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เออ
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 โอ้โดนปั่นคน
เออ
โอ้โห
เอาโดนรุ่นใหญ่เก็บแล้ว
เคสโดนเหรอวะเฮ้ยทำไมเคสโดนคนแรกวะเป็นไปได้ไงในประวัติศาสตร์
เอาเคเหรออ้าวนี่มัน MVP นี่หว่า
MVP โดนคนแรกตลอด
โอ้
อย่า กูจะตาย
เสร็จแล้วเครื่องนึง
ไปไหนดีไปตรงนู้นดีไหม
ไปไกลๆอ่ะพี่สุดขอบแมป
มาช่วยดีก่อนถ้าเสร็จแล้ว
อยู่ไหนอะ
ตรงนี้ได้ยินเสียงเครื่องนะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาใกล้ละใกล้ละ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้
เอาอยู่ใกล้เอ้า
อุ้ย
เอ้า เอ้าหวัดดี
อ้าวหลุด
เอาเคสมึงรอดได้ไงวะ
กูดิ้นหลุดเนี่ย
เรียบร้อยแล้วไปเลยนี่ใครเนี่ย
เราเอง
โอเคก่อน
ไปเลยไปเลย
รัก จุ๊บไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยว
ไปเลย
ได้ยินเสียงลำซิ่งแถวนี้ไม่ใช่อีสาน
เฮ้ยนั่น generator เห็นแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเหมือนกันไปไหนแล้ว
แล้ว
รอบหน้าผมว่านะไอ้กรเล่นแบกิวแน่เลยหรือไม่ก็
ว้าวช่วยด้วยหมอลำเขาลำแบบไหนเขาลำไปทางซ้ายหรือว่าลำทางขวาลำแบบโยกหน้าลำแบบโยกหลัง
บอกว่าอยากขอ โดนเชี่ย
ไอ
ช่วยด้วย
กูเองแหละขอโทษ
ไม่เป็นไรกรเรารักกันเรา
จุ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 
โอเค
ให้อภัยกันได้
ได้เราอยู่ด้วยกันมา
จุจุ
ลงมาลงมา
นาน เราจะช่วยทุบโลกด้วยกัน
พี่วอฟพี่ ไม่บอกพี่หรอกว่าพี่อยู่ที่เดิม
เอ้าเสร็จแล้ว
อ้าวเฮ้ยทำไมมันไวจังวะ
เอ้า เสร็จแล้วแต่เราจะซ่อมต่อ
ช่วยด้วย
แถมให้ด้วยอ่ะ
พี่วอฟพี่วอฟ
ทำไมมันไวกันจัง
พี่วอฟพี่วอฟ พี่วอฟอยู่ไหน
ว่า
ผมอยากบอกว่าอยากขอหมอลำ
ไม่รู้เขาลำเขาลำ
ไม่รู้หมอลำเขาลำอย่างไหนมาเร็วสิพี่วอฟ ผมอยากหมอลำ
เฮ้ย ไปรักษาพยาบาลแล้วหน่อย
ไหนพี่มา
โอ้โห
เปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้ว
บอกว่าอยากขอหมอลำหมอลำมาเร็วที่อู้มาเร็วหมอลำ
เอาจริงนะถ้าเกิดไม่ใช่ Trapper เนี่ยวิ่งชิวเลยไม่กลัวด้วยว่าผีตัวไหนมันจะวิ่งมา
ไปพี่
เดี๋ยวพี่วอฟอยู่ไหนวะ
พี่เต้เรา
พี่หาพี่วอฟกันตามล่าพี่วอฟ
ร้องมาขอหมอลำเดี๋ยวไหม
กูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้วเร็วมาเร็ว
ตามล่าพี่วอฟก่อน
พี่วอฟเดี๋ยวนะ
เฮ้ยผีมา
ผีวอฟ <laughs> ผีวอฟ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ผีบ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงยังไง
กูไปเร
พี่เต้สาย็ย่อใช่ไหมเราสายย่อ
ว
มึงเรียกกูทำไม
ย่
กูไม่ได้
อย่อ
กูอยู่คนเดียว
เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปละ
เฮ้ย
นะ
กูเห็นใครแม่งก้มอยู่ตรงนั้น
ใส่ย่อ
สายย่อสายย่อ
เคสมาย่อกับเราให้ดิ
อุ้ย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 
ไหนวะ
เคสมันนี่จะรักษาให้
หมอกแม่งบัง
สาย ของหมอลำ
มาดิ
ไม่รู้หมอลำเขาลำยังไงมันมาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
ยัง มันไม่มา
ยังไม่มา
ไหนวะ
สายบันเทิง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วหยุดหยุดหยุด
ยังไม่เข้าประตูเ
อุ้ยอุ้ย
หยุดหิวกู
ดี๋ยวยังไม่เข้าประตูอีกเหรอ
ยังรอแป๊บ บอกว่าอยากหมอลำไปก่อน
เข้าไปเลย
ไหนวะ
พี่วอฟ
อยู่
ให้พี่วอฟไหม
เก๊บอกไว้บอกไว้บอกไว้อยู่หน้าเราเนี่ย
รอ นี่เดินเลยนะพี่นี่เดินเลยนะนี่ต่อเดินเลยนะเนี่ย
อ่ะยืนกูยืนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
กูยืนเลย
ไหนวะเฮ้ยมันมองไม่เห็นนะหมอกแม่งบัง หมอกแม่งบังมากๆมอง
อุ้ยใกล้ชิด ใกล้ชิด
บอกว่าอยากขอหมอลำ
บอกว่าย่อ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 
หมอลำเขาลำแบบไหน
ใส่ย่อ
พี่บ๊อบ
ไหนวะ มองไม่เห็น
เดี๋ยวนะ พี่
กูไปแบบใกล้ชิดอยากจะขอลาย
กูโดนแล้ว
ขอ
เซ็น
ลำ อุ้ย นี่
ไหนวะ
เราอยู่กับผีระยะประชิดนะครับ
พี่บ๊อบพี่ไม่เห็นผมแล้ว
เขาเล่นอะไรกันวะ
ไม่เห็นน่ะ
แค่จะเห็นรูตูด
อย่ารังแกคนแก่กันนี้
ไม่เห็นเลย
อุ้ย
ที่ไหน
อุ้ยบอกขอมารับ เอาหลบหลบไป
อย่า อย่ารังแกคนแก่กันนี้
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรกันวะ
ไม่เห็นจริงดิ
เฮ้ยอันนี้หาจริงอันนี้หาจริง
เขาเล่นอะไรกันวะเราไม่รู้เรื่องเลยคนเดียวใช่ไหม
โอ้ยเข้ามาประตูกูแล้ว
บอกว่าอยากขอหมอลำ
ไปไหนเลย
เขาเล่น เขาเล่นอะไรกันวะทำไมเราไม่รู้อยู่คนเดียว
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
อุ้ยหมอลำหมอลำแบบ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วผีมาแล้ว
โอ้โหไม่โดน
อุ้ยพี่ ต้องมาดูแคมผมหรือว่าแคมพี่เต้เว้ย
มันมองไม่เห็นจริงเลย
แคมพี่ไอแคมพี่ไม่ใช่แคมเต้แคมพี่
ที่แบบ
ที่อยู่ข้างหน้าไออะพี่เอง
หมอกแม่งบังอะมองไม่เห็นเลย
ก่อนไอ้กอนยังด้อมๆมอง
เฮ้ยว่าง
บอกว่าจะขอมาลำเดียว
เต้เข้าไปเลยเต้รอด
หมอลำมาสิลำแบบไหน
ไหนวะ
เต้เข้าไปดิเต้ เต้เข้าไปเลย
ต่อให้เฮียกันหน่อยเฮียแก่ๆแล้ว
เนี่ย
มองไม่เห็น
ส่งสัญญาณเลยเนี่ย
เขาเห็นแล้ว
ระยะ
เข้าไปดิ
พี่
สับเต้เร็วเร็วเร็วเขาเลื่อยเขาเลื่อยไป
เฮ้ย
คนได้แหก
มอง มันไปอยู่ตรงนั้นนานหนึ่งมันมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาซะรู้เลย
หมอก
เขาแล้วต้องซ่อมตู้ไม่พังก่อน
หมอกแม่งบัง
อีอีตาอีอีนะร้องไงวะ
ขอให้เดินไปแบบขอถือเลื่อยอยู่อะแบบฟาดใส่นะ
เอ้ยเขามาแล้วว่ะ
ไกลอยู่นะฟังจากเสียง
<laughs> เอ้ยพี่เขาไม่มาแล้วไปดีกว่า
ไปดีกว่าไป
เอ้ยไม่มาแล้วอ่ะ <laughs> มาแล้ว
อ่อนอ่อน
เออเสียง
โอ้โหแว้นยาว
โอ้ยเฮียผมบอกเลยวันนี้แมตช์นี้แม่งเฮียฮาจริงๆ เฮียฮา